สวายดีพี่น้องมืนน้นี้สิเฮตดทอดมันให้เล็กน้อยนนอก,กินนาะแล้วก็สิเฮตดต้มไก่ปอ,อกมันก่อนแล้วก็มาซอยมันอันนี้มันสลัง้งนี่แหละ ดนะ่มอฟตดและสีอเอาไกล่ลงใส่เนาะไก่สีตลาดอันนี้เป็นต้มไก่โอ้ยแสบตาพี่น้องส่วอยพักบัวนี่นเ,เอาหัวหัว,วลงใส่เนาะ หัวเขาบัวบัวต้วววองใส่มอนี่คนมาซอยเห็ดถอดมันให้ได้หน่อยนะถึงแม่นะคือซอยถอดมันคูอสวยสวยถอดมันถอดมันให้ร้านคุณแสบบอม,มันมาถอดมันแสบได้ัน

ไปนี่ <c oughs> เขา่าก้มออปลาแซ่บบ่ปลาปลาเหลืองคุณบอกปลาเอ่อ <c oughs> uh, yellow bass <c oughs> เป็นเห็ดออใส่ย,ยังพักกาดบอกของคือพักสีใส่พักการ์ดพักสีพักน้ำบานตัวเองนี่แหละพักให้แยงน้ำ ยังกินบ่ท่านเอี๊มบ่มีเส้นโมท่านเอีม๊มป่ะหุนมานนี่กินขานนานน้าวนี่นั่งโต๊ะไพโต๊ะมันนะที่นอนกินบ่ได้กินแบบเดียวบ่ได้ไผมากแนวไรกินแนวนั้นกินคนละแบบคนละอย่างเจ้าน้อยคอยกินขา้นขาวกับต้มไก่กับขัวผักกระลำ่ำใส่ซีน ม,ออมีหพองใส่สเน้กต้มไก่เนาะไกัวพักกะลใส่สีวววกกมสสวงเรากินสมพักออปลามาเด้อพี่น้องกินน้ำก,กันขาขกินขน้าวจ้าวเขากินข้าวเหนียว that's that yeah. another rematch with the Chiefs in the AFC Championship We know what they are you know they're they're the the pretty old but you want to be on the football field so nothing but love appreciate it enjoy it see you them they close out the perfect home season they went 10 0 at home this year nothing was tougher than this one had that epic two yards out the Campbell for the 3-1 27-0 talent to seal it's the bills and the ออเห็ดกระแส้อพี่น้องเห็ดส่ซมีนู ขอบใจในดายฮาติดตามสมพินขอ๊าบบายเจอกันม่คิดหนาะ